ศึกสายเลือดของกัมพูชา พ่อผู้เคยเป็นผู้นำอย่างฮุนเซนกำลังถูกจับตาว่าอาจกลับมาทวงบัลลังก์คืน ในขณะที่ลูกชายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันกำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาล จนเกิดคำถามขึ้นทั่วทั้งประเทศ ว่าครอบครัวฮุนกำลังแตกหักกันจริงหรือไม่ หากพูดถึงการเมืองกัมพูชาในรอบเกือบ4 ทศวรรษที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อสมเด็จฮุนเซน ชายผู้ได้รับฉายาว่าผู้นำเหล็ก และเป็นนักการเมืองที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฮุนเซนก้าวเข้าสู่สนามการเมืองตั้งแต่อายุอย่างน้อย ผ่านสมรภูมิเลือดในสงครามกลางเมืองกัมพูชา ก่อนจะค่อยๆไต่บันไดอำนาจจนขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1985 ขณะมีอายุเพียง 33 ปีเท่านั้น และตั้งแต่นั้นมาฮุนเซนก็ไม่เคยปล่อยมือจากอำนาจอีกเลย กว่า 38 ปีที่เขาครองเก้าอี้ผู้นำฮุนเซนคือคนที่สามารถเปลี่ยนประเทศเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากสงคราม ให้กลับมามีเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจในระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นผู้นำเผด็จการที่กุมทุกกลไกของประเทศไว้ในมือ ทั้งรัฐบาล ศาล กองทัพ และสื่อ วิธีการครองอำนาจของฮุนเซน คือการใช้มือแข็ง ควบคู่กับเครือข่ายอุปถัมภ์เขาเลือกจะจัดการศัตรูทางการเมืองด้วยทั้งการเจรจา การบีบคั้น หรือบางครั้งก็ใช้กำลังจนคู่แข่งต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสมรังสีหรือฝ่ายตรงข้ามอื่นๆ ต่างล้วนพ่ายแพ้ให้กับจิตวิธีทางการเมืองของฮุนเซน หลังจากฮุนเซนปกครองกัมพูชามายาวนานกว่า 38 ปี วันหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจส่งไม้ต่อให้กับลูกชายคนโตพลเอกฮุนมาเนตก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน แต่เป็นการวางแผนมาอย่างยาวนานในตระกูลฮุน เพื่อสร้างภาพลักษณ์การสืบทอดอำนาจอย่างราบรื่น และที่สำคัญที่สุด คือการทำให้กัมพูชาดูเหมือนกำลังเปลี่ยนถ่านสู่ผู้นำรุ่นใหม่ ฮุนมาเนตเองถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เขาเติบโตมาในครอบครัวอำนาจ ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกตะวันตก เขาเป็นชาวกัมพูชาคนแรกที่สอบติดและจบจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสถาบันทหารที่เข้มงวดที่สุดในโลก ตามมาเขายังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก และคว้าปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริสตัน ประเทศอังกฤษ ประวัติการศึกษานี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาแตกต่างจากพ่อโดยสิ้นเชิง ฮุนมาเนตถูกมองว่าเป็นผู้นำสายวิชาการ มีความรู้ด้านเศรษฐกิจ มีวิสัยทัศน์สากล และสามารถเชื่อมโยงกับโลกตะวันตกได้ดีกว่าพ่อ นอกจากนั้น เขายังรับราชการทหารมาอย่างยาวนาน ก้าวขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา ก่อนก้าวเข้าสู่สนามการเมืองเต็มตัว ฐานะทหารทำให้เขาได้รับความเคารพจากกองทัพระดับหนึ่ง และยังถูกวางตัวให้เป็นทายาทสายตรง ที่จะสืบทอดทั้งอำนาจทางการเมือง และอำนาจทางทหารในอนาคต สำหรับประชาชนบางกลุ่ม ฮุนมาเนตคือความหวังใหม่ของกัมพูชา เขาเป็นมิตร ดูสุขุม และไม่แข็งกร้าวเหมือนพ่อ หลายคนเชื่อว่า เขาอาจนำพาประเทศไปสู่ภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัย และสร้างความสมดุลระหว่างการเมืองภายในกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ดีขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง การที่เขาคือบุตรชายของฮุนเซนทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เขาเป็นผู้นำที่แท้จริง หรือแค่หุ่นเชิดในมือพ่อเท่านั้น เพราะทุกครั้งที่เขาพูดหรือออกนโยบาย สังคมก็มักจะย้อนถามเสมอว่า นี่คือความคิดของฮุนมาเนตหรือคำสั่งของฮุนเซน และนี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของฮุนมาเนตในฐานะนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน การพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่า เขาสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่การสืบทอดตำแหน่งจากพ่อเพียงอย่างเดียว การก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของฮุนมาเนตถูกคาดหวังอย่างสูงว่า จะเป็นการเปลี่ยนถ่านอย่างราบรื่นจากพ่อสู่ลูก แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะทันทีที่เข้ามาบริหารประเทศ เขาก็ต้องเผชิญแรงกดดันรอบด้าน แรงกดดันจากภายในประเทศ เศรษฐกิจกัมพูชากำลังเผชิญภาวะชะลอตัว การลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจีน ซึ่งเคยเป็นแหล่งทุนหลัก เริ่มลดลง ประชาชนส่วนใหญ่ยังเผชิญความยากจนและความเหลื่อมล้ำสูง ชนชั้นแรงงานจำนวนมากต้องอพยพไปทำงานในไทย เวียดนาม และเกาหลีใต้ เพื่อส่งเงินกลับบ้าน ค่าแรงต่ำ การขาดงานที่มั่นคง และการผูกขาดของกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดตระกูลฮุนทำให้เกิดเสียงบ่นสะท้อนถึงความไม่พอใจ แรงกดดันจากการเมืองภายในพรรค แม้ฮุนมาเนตจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคประชาชนกัมพูชา หรือ CPP ยังเต็มไปด้วยคนของฮุนเซน ที่ภักดีต่อพ่อมากกว่าลูก ดังนั้น การตัดสินใจหลายอย่างของฮุนมาเนตจึงถูกจับตามองอย่างเข้มข้น ว่าเขาจะสามารถนำพรรคได้จริง หรือแค่ตามโครงสร้างเก่า เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นว่า ฮุนมาเนตยังไม่แข็งพอสำหรับเกมการเมืองในกัมพูชา ซึ่งเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและศัตรูรอบด้าน แรงกดดันจากต่างประเทศ โลกภายนอกก็ไม่ได้ง่ายดาย สหรัฐอเมริกาและชาติยุโรป จับตากัมพูชาในฐานะประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และยังวิพากษ์วิจารณ์การเลือกตั้งที่พรรคฝ่ายค้านถูกกีดกัน จีนซึ่งเป็นพันธมิตรและแหล่งเงินกู้ใหญ่ เริ่มมีเงื่อนไขเข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะโครงการลงทุนท่าเรือและโครงสร้างพื้นฐาน ที่หลายฝ่ายมองว่าอาจทำให้กัมพูชากลายเป็นหนี้จีน เวียดนามก็ยังจับตามองอย่างไม่ไว้วางใจ เนื่องจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งชายแดน และการแย่งชิงอิทธิพล ทั้งหมดนี้ทำให้ฮุนมาเนตตกอยู่ท่ามกลางแรงบีบทั้งจากพรรค ประชาชน และนานาชาติพร้อมกันทีเดียว แม้จะมีการศึกษาและโปรไฟล์สวยหรู แต่การเป็นผู้นำจริงกลับแตกต่างจากทฤษฎี การแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ชัดเจน การสร้างภาพลักษณ์ประเทศในเวทีโลกยังไม่แข็งแรง และทุกการตัดสินใจสำคัญ มักจะมองว่าพ่อเป็นคนสั่ง มากกว่าที่เขาจะตัดสินใจเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามว่า ฮุนมาเนตคือนายกรัฐมนตรีที่แท้จริง หรือแค่หุ่นเชิดในเงาของฮุนเซนเท่านั้น เมื่อการคาดหวังสูง แต่ผลงานยังไม่ตอบโจทย์ ความผิดหวังก็ยิ่งทวีคูณ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงาน การแก้ไขคอร์รัปชัน หรือการรับมือกับแรงกดดันนานาชาติ ฮุนมาเนตก็ยังไม่สามารถทำให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ และนี่เองที่ทำให้เครือข่ายเดิมของฮุนเซน เริ่มไม่มั่นใจในผู้นำรุ่นใหม่ บางคนถึงกับหันกลับไปพึ่งพาฮุนเซนอีกครั้ง จนเกิดเป็นรอยร้าว ที่นำไปสู่ความขัดแย้งในตระกูล แม้จะประกาศวางมือทางการเมือง และส่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้ลูกชายอย่างฮุนมาเนต แต่ความจริงที่ทุกคนในกัมพูชารู้ดีคือ ฮุนเซนไม่เคยถอยออกไปจากอำนาจจริงๆ ยังคงกุมเครือข่ายในพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ที่ครองอำนาจมายาวนานกว่าหลายทศวรรษ เต็มไปด้วยคนของฮุนเซน นายพล คนสนิท ข้าราชการระดับสูง รวมทั้งนักธุรกิจใหญ่ ที่ต่างก็มีบุญคุณ และผลประโยชน์เชื่อมโยงกับเขา แม้ฮุนมาเนตจะขึ้นเป็นหัวหน้ารัฐบาล แต่ทุกการตัดสินใจสำคัญในพรรคยังต้องผ่านสายตาของฮุนเซนเสมอ ตำแหน่งใหม่ที่ทรงพลัง หลังจากก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ฮุนเซนยังรับบทบาทเป็นประธานวุฒิสภา และสมาชิกราชบัลลังก์องคมนตรี ตำแหน่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเกียรติยศเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้เขามีอิทธิพลในกระบวนการออกกฎหมาย และการตัดสินใจทางการเมืองระดับชาติ กล่าวได้ว่าถึงเขาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่เงาของเขายังคงปกคลุมทุกสถาบันทางการเมืองในกัมพูชา กองทัพและกลไกรัฐ ฮุนเซนสร้างสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกองทัพมานาน 10 ปี นายพลส่วนใหญ่ยังคงภักดีต่อเขามากกว่าลูกชาย เพราะพวกเขาเติบโตมาพร้อมกับยุคของฮุนเซน ผ่านทั้งสงครามและการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามมาด้วยกัน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ไม่มั่นคง คนที่กองทัพยังหันไปมองหา ก็คือฮุนเซน ไม่ใช่ฮุนมาเนต การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ แม้จะบอกว่าลูกคืออนาคตของกัมพูชา แต่ฮุนเซนก็ยังคงปรากฏตัวในที่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นปราศรัย การให้สัมภาษณ์ หรือแม้แต่การโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ทุกถ้อยคำของเขา มักจะถูกสื่อและประชาชนตีความว่า เป็นคำสั่งแฝง หรือแนวทางที่รัฐบาลลูกชายต้องปฏิบัติตาม ตัวอย่างเช่น เวลาที่ฮุนมาเนตประกาศนโยบายใด ๆ หากฮุนเซนออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง นโยบายนั้นก็มักจะถูกปรับเปลี่ยนทันที สิ่งนี้สะท้อนชัดเจนว่าอำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่ในมือของฮุนเซน รายงานจากแหล่งข่าววงในเผยว่า ฮุนเซนยังคงเข้าร่วมประชุมลับกับแกนนำพรรค CPP อยู่บ่อยครั้ง การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ การจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี ไปจนถึงการดูแลผลประโยชน์มหาศาลของชนชั้นนำล้วนมีชื่อของเขาเกี่ยวข้อง กล่าวได้ว่า รัฐบาลที่มีฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี แต่แท้จริงแล้วยังคงเป็นรัฐบาลในเงาของฮุนเซน ทำไมเขาถึงไม่ถอย สำหรับฮุนเซน อำนาจไม่ใช่สิ่งที่มอบให้แล้วจะปล่อยวางได้ง่าย ๆ เขาเคยกล่าวไว้หลายครั้งว่า หากประเทศไม่มีเสถียรภาพ เขาจะกลับมา และนั่นคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า การก้าวลงจากตำแหน่ง อาจเป็นเพียงการพักเบรกเท่านั้น ไม่ใช่การวางมือจริง